ภาพยนตร์เปิดฉากโดยเทลีนั่งคนเดียวบนชิงช้าในสนามเด็กเล่นที่เงียบสงบรายล้อมไปด้วยเดลโคสจากชีวิตในอดีตที่บ้านเธอนั่งอยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้งและจดจ่ออยู่กับภาพถ่ายของลูกชายชื่อแซมจากนั้นเธอก็เลื่อนสายตาไปที่วิดีโอที่บ้านของแซมเธอจ้องไปที่บทความในหนังสือพิมพ์เก่าๆที่เล่าถึงเหตุการณ์เครื่องบินตกอันน่าสลดใจซึ่งฆ่าชีวิตลูกชายของเธอขณะที่เธอกำลังเตรียมตัวออกจากบ้านโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นเป็นจิมสามีของเธอที่เชิญเธอไปทานอาหารเย็นด้วยกันเธอปฏิเสธข้อเสนอแต่กลับบอกเป็นในว่าเธอ จะเตรียมอาหารให้เขาที่บ้านระหว่างที่คุยกันดวงตาของเทลลีจ้องไปที่รูปถ่ายของตัวเองจิมและแซมก้าวออกจากร้านเทลลีวิ่งไปเจอเอลเลียตเพื่อนของเธอและสังเกตเห็นว่ารถของเธอหายไปมีผู้ชายคนหนึ่งชี้ให้เธอเห็นว่ารถจอดอยู่ที่ไหนแม้ว่าเธอจะแน่ใจว่าไม่ได้ทิ้งรถไว้ที่นั่นเธอจึงขึ้นรถและมุ่งหน้าไปที่ห้องทำงานของหมอแจ็คเธอเอื้อมมือไปหยิบกาแฟของเธอแต่พบว่ามันหายไปมุนบอกเธอว่าเธอปฏิเสธที่จะดื่มกาแฟในวันนี้แต่เธอยืนกรานว่าเธอยังสามารถลิ้มรสกาแฟได้ฉันบอกเป็นในว่าเธออาจจินตนาการไปเอง ลิ้มรสหลังจากได้กลิ่นกาแฟของเขาในเย็นวันนั้นจิมชื่นชมเทลลีที่กลับมาทำงานในวันรุ่งขึ้นในขณะที่หยิบแก้วไวน์เธอตกใจมากเมื่อพบว่ารูปถ่ายของเธอและแซมตอนนี้มีเพียงเธอและจิมเท่านั้นที่ไม่พอใจ เธอเผชิญหน้ากับจิมและโยนรูปถ่ายจนกรอบแตกเธอพุ่งออกไปและกลับไปที่สนามเด็กเล่นที่สนามเด็กเล่นเธอพบกับแอชซึ่งสูญเสียลอเรนลูกสาวสารของเขาในอุบัติเหตุเครื่องบินตกเดียวกันเขาเสนอที่จะกลับบ้านกับเขาแต่เธอปฏิเสธในคืนนั้นเทลลีพบจิมอยู่บนเตียงและขอร้องเขาว่าอย่าทำให้เธอลืมแซม วันถัดมาเธอเปิดดูรูปในตู้ถ่ายรูปของแซมเพื่อความสบายใจแต่กลับพบว่ารูปอื่นๆของเธอหายไปเธอรู้สึกหงุดหงิดและทิ้งข้อความไว้ให้จิมเพื่อขอคำอธิบายในความพยายามครั้งสุดท้ายเพื่อเชื่อมโยงกับความทรงจำของเธอ เธอพยายามดูวิดีโอที่บ้านแต่ก็ไม่มีอะไรแสดงออกมาเธอเสียใจเมื่อจิมกลับถึงบ้านเธอเรียกร้องให้เขาออกไปจิมพยายามปลอบใจเธอโดยอ้างว่าเทปว่างเปล่ามาตลอด ด็อกเตอร์ มุนมาถึงและเทลลี่ถามเขาว่าเขาเชื่อหรือไม่ว่าจิมกำลังป่วยทางจิต ความผิดปกติ เอ็ม เอส เปิดเผยการเปิดเผยที่น่าตกใจเทลลี่ไม่เคยมีลูกชายแต่เธอกลับมีลูกที่เสียชีวิตตั้งแต่เกิดและต้องเป็นคนแต่งเรื่องชีวิตทั้งหมดของแซมที่โศกเศร้ากับการเปิดเผยนี้สภาพจิตใจของเธอเสื่อมลงและเอ็มแนะนำว่าบางทีเธอควรเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเพื่อความปลอดภัยของเธอเทลลี่รีบไปเอารูปถ่ายจากตู้ถ่ายรูปมาแต่กลับพบว่าตอนนี้รูปถ่ายเหล่านั้นแสดงให้เห็นว่าเธออยู่ในยิมโดยไม่มีสัญญาณของแซมที่ตื่นตระหนกเธอขับรถฝ่าสายฝนไปที่ห้องสมุด แต่รายงานหนังสือพิมพ์ที่เก็บถาวรที่เธอขอก็ถูกเปลี่ยนแปลงเช่นกันเธอรู้สึกท่วมท้น ที่บ้านของเอลเลียตที่เอลเลียตเทลลี่เปิดเผยการโต้เถียงของเธอกับจิมเกี่ยวกับความสับสนของแซมเอลเลียตอ้างว่าไม่รู้จักแซมยิ่งทำให้เทลลี่หงุดหงิดมากขึ้นเมื่อจิมมาถึงเทลลี่จากไปอย่างรีบร้อนเทลลี่จึงไปเยี่ยมแอชซึ่งเธอพบที่สนามเด็กเล่นเธอถามว่าเขาจำเธอและลูกชายของเธอได้ไหมและต้องการพูดคุยลอเรนแอชปฏิเสธว่ามีลูกสาวและยืนกรานว่าเธอคงเข้าใจผิดเขาเมาและเข้านอนทิ้งให้เทลลี่สืบหาในขณะที่ค้นหาบ้านของเขาเธอพบห้องที่เต็มไปด้วยของที่ระลึกเกี่ยวกับฮอกกี้ ภาพวาดของเด็กๆที่อยู่ด้านหลังวอลเปอร์ทำให้เธอสับสนในเช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่เธอกำลังเตรียมอาหารเช้าให้แอชเธอขอร้องให้เขาตรวจสอบห้องที่เธอค้นพบโดยระบุว่าเคยเป็นห้องของลูกสาวเขาแอชปฏิเสธภาพวาดดังกล่าวโดยระบุว่าเป็นของเจ้าของบ้านคนก่อนและกล่าวหาว่าเธอเป็นบ้า เธอบอกเขาว่าแซมและลอเรนเป็นเพื่อนกันและทั้งคู่เสียชีวิตในอุบัติเหตุเครื่องบินตกเธอบอกเขาว่าเขาไม่ใช่คนติดเหล้ามาก่อนและเขาเริ่มดื่มเหล้าหลังจากลอเรนเสียชีวิตในคำร้องครั้งสุดท้ายเทลลีขอร้องให้เขาบอกว่าลูกสาวของเขา ออกเสียงดังเพื่อกระตุ้นความทรงจำของเขาแอชรู้สึกกระสับกระส่ายก้าวออกไปเพื่อติดต่อตำรวจขอโทษเทลลีและบอกว่าเธอต้องการความช่วยเหลือจากมืออาชีพตำรวจมาถึงเพื่อควบคุมตัวเทลลีแต่ข้างนอกเธอถูกเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติสกัดไว้ข้างในแอชเริ่มนึกถึงชิ้นส่วนของลอเรนลูกสาวของเขาและรีบวิ่งออกไปอย่างบ้าคลั่งเพื่อค้นหาเทลลีและพบเธออยู่ในรถของ เอ็น เอส เอ เขาตะโกนบอกเธออย่างบ้าคลั่งว่าเขาจำได้แต่เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลกลางพยายามจะจับกุมเขา คว้าโอกาสไว้เทลลี่หนีออกจากรถและวิ่งหนีเพื่อหลบเลี่ยงการจับกุมเจ้าหน้าที่เดตันไล่ตามเธอผ่านอาคารแต่สุดท้ายก็สูญเสียเส้นทางของเธอไปแอชก็หนีออกมาเช่นกันขณะที่เธอกำลังหลบหนีเทลลี่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าและสังเกตเห็นรูปร่างผิดปกติก่อตัวขึ้นในเมฆที่สถานีตำรวจจิมถูกนักสืบพบสอบปากคำเธอแจ้งให้เขาทราบเกี่ยวกับรายงานที่เทลลี่ทำลายอพาร์ตเมนต์ของแอชและตั้งคำถามว่าทำไม เอ็น เอส เอ ถึงสนใจภรรยาของเขาในขณะเดียวกันเทลลี่ก็อยู่คนเดียวบนสะพานดูแลเด็กๆเล่นและรำลึกถึงช่วงเวลาสุดท้ายของเธอกับแซมในคืนนั้นเทลลี่และแอชพบกันอีกครั้งที่ชิงช้าในสนามเด็กเล่นแอชรู้สึกไม่สบายใจที่เขาจำลอเรนลูกสาวของเขาไม่ได้ขณะที่พวกเขาคุยกันเทลลี่ คาดเดาเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ความทรงจำของพวกเขาจะถูกลบไปและตั้งคำถามว่าใครอาจมีอำนาจในการทำให้ลูกๆของพวกเขาหายไปจากระยะไกลพวกเขาตัดสินใจหาโรงแรมแต่การเดินทางของพวกเขาต้องหยุดชะงักเมื่อรถ เอส ยู วี พุ่งชนพวกเขาโดยตั้งใจพวกเขารอดพ้นจากเจ้าหน้าที่ เอ็น เอส เอ ที่กำลังไล่ตามพวกเขาได้อย่างหวุดหวิดและจัดการได้ เพื่อเช็คอินที่โมเทลเมื่อตั้งตัวได้แล้วเทลลี่โทรหาหมอมูลเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับแอชและเหตุการณ์ที่น่าวิตกกังวลแอชกลับมาพร้อมของว่างและเริ่มดื่มมาต่อซึ่งเพิ่มความตึงเครียดให้กับช่วงเย็นขณะที่เตรียมตัวเข้านอนเทลลี่ครุ่นคิดถึงคำถามของแอชเกี่ยวกับวิธีที่เธอสามารถจำได้เมื่อเขาจำไม่ได้ในเช้าวันรุ่งขึ้นเทลลี่ตื่นอยู่โดยครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับแซมเธอปลุกแอชและแบ่งปันความเชื่อใหม่ของเธอว่าบางทีเด็กๆอาจยังมีชีวิตอยู่เทลลี่และแอชวางแผนที่จะเผชิญหน้ากับจิมแต่ขณะที่พวกเขาขึ้นรถ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามาใกล้ พวกเขาพยายามหลบหนีการจับกุมอย่างสิ้นหวังพวกเขาจึงขับรถออกไปแต่พบว่าเส้นทางของพวกเขาถูกขวางไว้โดยชายคนหนึ่งที่เฝ้าดูพวกเขาอยู่แอชเรียกร้องให้ชายคนนั้นย้ายออกไปแต่เมื่อชายคนนั้นไม่อมทำตามแอชจึงขับรถเข้าไปหาเขาเพื่อเปิดทางท่ามกลางความโกลาหลโทรศัพท์ของเทลลีดังขึ้นเป็นนักสืบพบที่สอบถามเกี่ยวกับข้อความคลาดเคลื่อนในความทรงจำของพวกเขาเทลลีถามว่าคนสองคนจะจำเด็กต่างกันได้อย่างไรในเมื่อเด็กเหล่านั้นไม่เคยมีอยู่จริงก่อนที่จะวางสายกระทันหันเทลลีมาถึงที่ตั้งของจิมแต่ เขาจำเธอไม่ได้เธอยืนยันว่าเธอรู้จักภรรยาของเขาแต่จิมอ้างว่าเขาไม่ได้แต่งงานเธอผิดหวังและติดต่อแอชอีกครั้งและไม่นานพวกเขาก็ถูกเจ้าหน้าที่ เอ็น เอส เอ เพิ่มเติมติดตามชายลึกลับคนนี้กำลังสังเกตการเคลื่อนไหวของพวกเขาอีกครั้งนักสืบพบสืบสวนเหตุการณ์ชนแล้วหนีเมื่อเร็วๆนี้และสังเกตว่าไม่มีเลือดที่เกิดเหตุทำให้เกิดคำถามเพิ่มเติมเจ้าหน้าที่เดตันเข้ามาหาเธอเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมที่เธออาจมีพบถามว่าการสืบสวนของพวกเขามีความเกี่ยวข้องกับเด็กๆหรือไม่ จากเหตุการณ์เครื่องบินตกแต่เดตันปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่องเด็กดังกล่าวหรือเหตุการณ์เครื่องบินตกในคืนนั้นด็อกเตอร์ มุนไปเยี่ยมนักสืบพบเขายอมรับว่าครั้งหนึ่งเขาเคยคิดว่าเทลลีเป็นเพียงอาการหลงผิดแต่ตอนนี้เริ่มสงสัยเกี่ยวกับการประเมินนั้นเอ็มแนะนำว่าเขาควรอยู่ที่นั่นเมื่อพวกเขาพบเคนลีเพราะเธออาจกำลังประสบกับอาการทางจิตอย่างรุนแรงในระหว่างนั้นแอชสะดุ้งตื่นจากเสียงที่น่าวิตกกังวลและพบเจ้าหน้าที่ เอ็น เอส เอ ชื่อเพทาลิสแอชยับยั้งเพทาลิสและเรียกร้องคำตอบเพทาลิสเปิดเผยว่าไม่มี เด็กๆและเขาเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามร่วมมือที่ใหญ่กว่าเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขามีชีวิตรอดแม้จะมีการคุกคามของแอชเปตาลิสอธิบายว่าพวกเขาไม่ข้อวอนจดจำเป็นส่วนหนึ่งของการทดละองเมื่อเทลลียืนกรานที่จะรู้วิธีนำเด็กๆกลับคืนมาเปตาลิสกล่าวอย่างลึกลับว่าพวกเขากำลังฟังโดยไม่ได้แจ้งเตือนบ้านทั้งหมดถูกทำลายด้วยการระเบิดเปตาลิสหายไปทำให้แอชและเทลลีงุนงงว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ถูกพาตัวไปด้วยวันรุ่งขึ้นนักสืบพบและด็อกเตอร์ มุนสืบสวนการระเบิด พวกเขาพบข้อความจากเทลีที่ส่งถึงโพบโดยอ้างว่าลูกๆของพวกเขาถูกลักพาตัวไปพวกเขายังพบพีเทลิสไอดีและทราบจากพยานที่พบว่าเทลีและแอชถูกพบเห็นกำลังหลบหนีจากห้องโดยสารหลังจากเกิดการระเบิดเทลีจำได้ว่าสายการบินที่เกี่ยวข้องคือ ดับเบิลยู แอร์ และตัดสินใจที่จะตรวจสอบสำนักงานของพวกเขาที่สำนักงานพวกเขาทำให้เจ้าหน้าที่บัญชีที่ศาลแต่งตั้งให้ดูแลเรื่องการล้มละลายของบริษัทประหลาดใจพวกเขาหลอกให้เธอบอกที่อยู่ของผู้อำนวยการแต่กลับพบว่าบ้านของผู้อำนวยการถูกทิ้งร้าง ตัดสินใจค้างคืนที่นั่นโดยหวังว่าจะได้เบาะแสเพิ่มเติมในเช้าวันรุ่งขึ้นโพบและมุนมุ่งหน้าไปที่บ้านร้างเทลลี่จำได้ว่าเห็นผู้สังเกตการลึกลับขณะที่แซมขึ้นเครื่องบินและแอชพบภาพของชายคนนี้ในบ้านขณะที่เทลลี่เตรียมตัวมุ่งหน้าไปสนามบินเธอสัมผัสได้ถึงวิญญาณชั่วร้ายในบ้านเมื่อรู้ว่ามีคนกำลังเฝ้าดูพวกเขาอยู่เธอและแอชทุบหน้าต่างเพื่อหนีพวกเขาเตรียมออกไปแต่เห็นรถคันหนึ่งกำลังเข้ามาแอชจึงบอกให้เธอไปในขณะที่เขายังอยู่ข้างหลังพบมาถึงที่เกิดเหตุและเธอ พบกับชายที่เฝ้าดูและสั่งให้เขาหยุดเมื่อเขาปฏิเสธพบยิงเขาที่ขาแต่บาดแผลก็หายทันทีแอชพยายามโน้มน้าวให้มันออกไปกับเขาในขณะที่รถของเทลีติดอยู่ในโคลนพบเข้าหาเทลียืนยันความเชื่อของเธอในเรื่องราวของเธอและสัญญาว่าจะช่วยเหลืออย่างไรก็ตามก่อนที่พบจะทำอะไรได้มากกว่านี้เธอถูกยกขึ้นไปบนท้องฟ้าโดยพลังที่มองไม่เห็นที่อพาร์ตเมนต์ของแอชเทลีและแอชกลับมาพบกันอีกครั้งชายที่เฝ้าดูปรากฏตัวขึ้นนำไปสู่การเผชิญหน้าระหว่างเขากับแอชทั้งคู่ตกจากหน้าต่าง และชายที่เฝ้าดูก็ล้มลงกับพื้นแอชถูกพาตัวไปและโดยท่าทางลึกลับเช่นเดียวกับที่พระสันตะปาเทลลี่รีบวิ่งไปที่ถนนแต่ไม่พบร่องรอยของร่างกายของเขาเลยมุนพบเทลลี่และแนะนำให้เธอไปหาตำรวจแต่เธอยังคงยืนกรานที่จะไปที่สนามบินเมื่อมาถึงพวกเขาก็พบชายที่เฝ้าดูเทลลี่เผชิญหน้ากับเขาแต่ เอ็ม ที ซี เข้ามาแทรกแซง โดยบอกชายคนนั้นว่าสถานการณ์เลวร้ายลงจนควบคุมไม่ได้ และถึงเวลาที่จะยุติความโกลาหลและทำให้ทุกอย่างกลับมาดีชายคนนั้นแจ้งเทลลี่ว่าการทดสอบนี้ยังไม่จบและด็อกเตอร์ เอ็มแซดเปิดเผยว่าเขาเป็นหนึ่งใน คนไม่กี่คนที่รู้ความจริงทั้งหมดเทลลี่กล่าวหาว่ามุนยอมให้สิ่งที่อยู่เบื้องหลังนี้ครอบครองสิ่งที่พวกเขาต้องการมุนตอบว่าไม่มีทางเลือกอื่นในเรื่องนี้พวกเขาเพียงพยายามลดความเสียหายเทลลี่ต้องการลูกชายของเธอกลับคืนมาอย่างสิ้นหวังแต่มุนยืนกรานว่าแซมไม่เคยมีอยู่จริงแต่เธอกลับยึดติดกับความทรงจำที่ฝังไว้และพวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเทลลี่มุ่งมั่นที่จะหาคำตอบเทลลี่เดินเข้าไปหาชายที่เฝ้าดูเขาบอกเธอว่าแซมไม่ใช่แค่สิ่งที่เธอจินตนาการขึ้นมาเขาสั่งให้เธอ จินตนาการถึงแซมราวกับว่าเขาอยู่ตรงนั้นกับเธอในขณะที่เธอมองเห็นเขาในระยะไกลและเริ่มวิ่งไปหาเขาเรียกชื่อของเขาชายที่เฝ้าดูเผยว่าการทดลองนั้นไม่เคยเกี่ยวกับเด็กๆเองแต่เป็นเกี่ยวกับความผูกพันระหว่างแม่กับลูกเขาเรียกร้องให้เธอลืมแซมยืนกรานว่าถ้าเธอไม่ทำการทดลองจะล้มเหลวซึ่งเขาไม่สามารถอนุญาตได้แม้เขาจะยืนกรานก็ตามเทลลีปฏิเสธที่จะปล่อยความทรงจำของเธอไป ชายที่เฝ้าดูกรีดร้องให้เธอลืมและกระจกรอบตัวเธอก็แตกเป็นเสียงเสียงด้วยความตื่นตระหนก เธอวิ่งหนีไปแต่กลับถูกชายคนนั้นคว้าคอไว้เขาบอกเธอว่าเธอแตกต่างจากคนอื่นๆและต้องจำครั้งแรกที่เจอแซมให้ได้เพราะเขาต้องการความทรงจำดั้งเดิมนั้นแสงวาบแวมเกิดขึ้นและเขาปล่อยเธอไป เขาถามว่าเด็กผู้ชายคนนั้นชื่ออะไรแต่เทลลี่ตอบอย่างสับสนว่าเป็นเด็กผู้ชายคนไหนขณะที่ชายคนนั้นเดินจากไปเธอจำได้ว่าเธอกำลังตั้งครรภ์เธอเรียกตามเขาไปพร้อมยืนยันว่าเธอมีลูกชายชื่อแซมเสียงของชายที่เฝ้าดูค่อยๆเงียบลงพร้อมกับกระซิบและเขาบอกว่าเขาต้องการเวลาอีกสักหน่อยก่อนที่จะถูกพาตัวไปเทลลี่กลับมา กลับบ้านเรียกหาแซมแต่เขาไม่อยู่ที่นั่นเธอค้นหาในสนามเด็กเล่นยังคงเรียกชื่อเขาในที่สุดแซมก็ปรากฏตัวขึ้นและพวกเขาก็โอบกอดกันอย่างอบอุ่นเธอจูบเขาและเขาก็กลับมาเล่นเทลลี่สังเกตเห็นลอเรนกำลังเล่นอยู่ใกล้ๆกับแอชที่กำลังนั่งบนชิงช้าแอชทักทายเธอแต่ดูเหมือนว่าจะจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดไม่ได้หนังจบลงในขณะที่พวกเขาทั้งสองกำลังนั่งบนชิงช้าและมองดูลูกๆของพวกเขาเล่น